ของแม่ ถึงได้แต่งเครื่องทรง ผิดหูผิดตาแบบนี้ล่ะลูกมีการอันใดหรือเปล่า
ขอเดชะท่านแม่ บัดนี้ แผ่นดินเชียงใหม่ ถูกชาวกรุงศรีอยุธยายกกองทัพมาร่าราน แล้วพะยะค่ะ เป็นหน้าที่ของลูกมังกยอ ที่จะต้องยกกองทัพตองอู ยกกองทัพขึ้นสู่เชียงใหม่ เพื่อปกป้องแผ่นดินเชียงใหม่พระเจ้าค่ะท่านแม่
มันต้องอย่างนี้สิลูกมังกยอลูกแม่ ไปลูก ในคราวหน้า แผ่นดินตองอูและเชียงใหม่ จะต้องเป็นทองแผ่นเดียวกัน ไปประกาศศักดาให้มันรู้ ให้ชาวกรุงศรีอยุธยามันรู้ ว่ามังกยอแห่งตองอูไม่เคยเป็นสองรองใคร โชคดีนะลูก
พระเจ้าค่ะ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรี ของแผ่นดินตองอูและเชียงใหม่ ลูกมังคยอ จะต้องเป็นแม่ทัพนำทัพตองอู บทขยี้กองทัพกรุงศรีอยุธยาให้ราบเป็นหน้ากองพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูกแม่ โชคดีมีชัยนะลูก
พระเจ้าค่ะ
แม่จะรอฟังข่าวดี รับรองว่าจะต้องได้ฟังข่าวดีอย่างแน่
ทันทีที่มังคยอ เตรียมจะจัดรงนำทัพ พลันสายพระเนตรของเทวีประคอง กลับมองไม่เห็นเงาหัวของมังคยอ
หยุด หยุดมาเดี๋ยวนี้ พระมหาเทวี หยุดมาเดี๋ยวนี้ จะไม่มีการเคลื่อนทัพใด
ท่านแม่
ออกจากตองอูทั้งนั้น
ขอเดชะท่านแม่ เมื่อยามที่ลูกจะเคลื่อนทัพ แต่ท่านแม่กลับสั่งให้ลูกหยุดทัพ ด้วยเพราะเหตุใดพระเจ้าค่ะ
ไม่มีเหตุผลอันใด แม่บอกว่าไม่ ก็คือไม่ ไม่มีการเคลื่อนทัพ
ท่านแม่ เมื่อครั้งแรกที่ท่านแม่ได้รู้ ว่าชาวกรุงศรีอยุธยาได้ยกกองทัพ มาระรานแผ่นดินเชียงใหม่ ท่านแม่ก็เห็นดีเห็นงาม ที่ลูกจะต้องนำทัพตองอู ไปทำศึกกับชาวกรุงศรีอยุธยา เพื่อปกป้องศักดิ์ศรี ของแผ่นดินเชียงใหม่และตองอู แต่ทำไมเล่าล่ะพี่ยัง ในยามนี้ ท่านแม่กลับสั่งให้ลูกหยุดเคลื่อนทัพ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ลูกมังคยอ ไม่เคยขัดใจท่านแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่าในครั้งนี้ ลูกจะต้องยกกองทัพตองอู ไปทำศึกกับชาวกรุงศรีอยุธยา ลูกต้องกราบขอประทานอภัยต่อท่านแม่ด้วย ลูกกราบบังคมทูลลาพระเจ้าค่ะ
ไม่ ไม่ หยุดนะมังคยอ ไม่ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่
ท่านแม่
ไม่
ปล่อยพระเจ้าค่ะ
ลูกจะไปไม่ได้มังคยอแม่ไม่ให้เจ้าไปไม่ได้ลูก
ท่านแม่
ไม่
ปล่อยพระเจ้าค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
ปล่อยพระเจ้าค่ะ
และในทันทีที่กำลังแย่งยื้อคุณพระช่วย คมขวาน กลับ บาดเอาที่พระสอของมหาเทวี ด้วยแปลพระไทยมังคยอ ใหญ่เสียงมหาเทวีจึงเงียบ จึงผินพระพักตร์กลับมามองมหาเทวีเจ้า พลันสายพระเนตรมองไปที่ปลายขวาน ฉะไหนเล่าจึงมีโลหิตติดอยู่ที่ปลายขวาน บัดนี้มหาเทวีประคองได้สิ้นพระชนม์
มองปลายขวาน เลือดหยด สลด ใจ มองเห็นหัว แม่หาย กลายเป็นผี
ร้องเรียกมหาเทวีจนสุดเสียง ก็ไม่อาจฟื้นคืนพระชนชีพขึ้นมาได้
ลูกต้องกลายเป็นไอ ทรพี แม่ แม่ เพราะลูกนี้ ไม่เชื่อคำ จึงช้ำใจ แม่ สุดองค์ พระกรสอด เออ กอดพระศพ เออ เหมือนโลก ดับสลบ เหมือนดัง โลก โศกสลบ อรนา เอ่ย เสีย ได้ แม่
ถึงจะร่ำไห้จนน้ำตาไหลเป็นสายเลือด
แม่
ไม่อาจจะเอาชีวิตของมหาเทวีคืนมา
แม่แม่ ลูกขอโทษ แม่แม่ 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 ใจ ลูก แทบดิน เอ่ย สิ้นขาดใจ เอ่ ใจสลด น้ำตาไหล ใจสลด อรนา เอ่ย รันทดสวง แม่ ลูกขอโทษ
ร้องเรียกจนสุดเสียง
แม่
ไม่คิดว่าการครั้งนี้จะทำให้มหาเทวีประคองถึงกับสิ้นพระชนม์
แม่ เพราะพวกมึง ไอ้ชาวกรุงศรีอยุธยา มึงทำให้แม่กูต้องตาย วันนี้กู จะต้องยกกองทัพตองอู ตัดหัวแม่ทัพกรุงศรีอยุธยา มาสังเวย ดวงพระวิญญาณแม่ของกูให้จงได้ นำพระศพแม่เราขึ้นสู่หอธรรมสังเวชบัดเดี๋ยวนี้
ฉันขอให้พระองค์ เดินทางการขับในครั้งนี้อย่างปลอดภัยนะเพคะ
แม่